สวัสดีค่ะต้องใช้แปรงสีฟันค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ต้องขัดใส่สักนิดหน่อยค่ะ
น้องเป็นอะไรคะ
น้องกินของหวานไปเยอะแล้วก็ได้ปวดฟันค่ะ
เหรอคะ
ใช่
น้องได้แปรงฟันไหมคะ
น้องได้เป็นฟันค่ะ
ค่ะ แล้วคุณหมอจะรักษาน้องยังไงคะ
ก็ใช้อันเนี้ยมาเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ
เหรอคะ โอ้ เครื่องมือเยอะแยะเลยค่ะ อันดับแรกต้องทำอะไรก่อนคะ
อันนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่งต้องแปรงสีฟันก่อนค่ะ
ค่ะ
อันดับที่สองต้อง นี่ค่ะ ต้องใช้นี่เลยค่ะ นี่คือเราไม่ดูนะคะ หมอไม่เข้าใจเลยค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็ปกติอยู่นะคะ แต่ว่าน้องกินของหวานไปเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อันดับต่อไปนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ
ค่ะ
อันดับที่ห้าค่ะ ต้องใช้นี้เลยค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือเอาไว้
อะไรอะ มันคืออะไรอะ
มันมันต้องไว้สระผมละค่ะ นี่ค่ะเนี้ยมา นี่ค่ะสระผม เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังเหลือสักนิดหน่อยนะคะหมอมีอะไร นี่ค่ะแปรงเข็ม
เข็มเอาไว้ทำอะไรคะ
เข็มไว้ฉีดฟันค่ะ
อ่า จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
ค่ะ แล้วทำยังไงคะ
เอาเนี่ยมา นี่ค่ะต้น ชึบไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ ก็นี่เลยค่ะหมอไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ หมอเอาไว้ทำแบบนี้ค่ะ ที่ตัด ใช่ค่ะ เนี่ยเอาไว้เจาะฟันค่ะ
ค่ะ
จิ๊ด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 ก็ปกติอยู่นะคะ แต่ น้องกินของหวานไปเยอะยำยำยำไปเลยค่ะ
ค่ะ
อันดับที่ สี่ค่ะ นี่ค่ะไว้มอนนี่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ค่ะ อันนี้คือเอาไว้มอนนี่
อ๋อ เอาไว้ส่องเหรอคะ
เอาไว้ส่องฟันว่ามีอะไร
เหรอคะ ฟันน้องเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ว่า มีฟันหลอค่ะ
เหรอคะฟันหลอเป็นเพราะอะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่แต่เรืออันเดียวค่ะ
ฟันหลอเพราะอะไรคะ
ฟันหลอเพราะว่า หนูดีกินของหวานไปเยอะ
แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเอ่ย
ไม่ยอมแปรงฟัน
อ๋อ ฟันก็เลยหลอใช่ไหมคะ
ฟันก็เลยผุดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟันหล่อด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสวยไหมคะ
ก็ไม่สวยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องกินของ เรากินของหวานเสร็จเราต้องทำยังไงคะ
แปรงฟัน คุณหมอมีอะไรขายค่ะ
อะไรคะ
สมุดค่ะ สมุด สมุดตัวนี้
เหรอคะ
หนูนิดฟันหลอ เดินแลภาพดอย ลำพูแสมน็อต แต่วันนี้อากาศเย็นตั้นหนูนิดแปรงฟัน
ค่ะ
นี่ค่ะ หนูนิดจะแปรงฟันเข้านอนตัว หลังจากนั้นหนูนิดก็เลยปวดฟันขึ้นมา หนูนิดก็ไปส่องกระจก ว่าตัวเองฟันเหรอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ต่อไปค่ะ หนูนิดต้องร้องไห้ด้วยตัวเองน่ะ รู้พอชาวบ้านน่ะ ไม่ยอมเป็นฟันเล็กฟันเหรอ ช่วยด้วยมีอะไรเข้าไปอยู่ในปากฉัน จบใจค่ะ หนูนิดฟันเหรอ หนูนิดอื้อไม่ออกหนูนิดเจ็บเท้า หนูนิดคันหัว เดินและภาพดอยรำโพแซมน็อตนี่ค่ะ ถ้าถ้าไปกินอันนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านคุณหมออันดับที่หนึ่งร้านคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะ